ำทหารลิงไปด้วยจำนวนหนึ่งครับ จึงทำให้เมืองนี้มีลิงเป็นพลเมืองส่วนหนึ่ง และแพร่ลูกหลานสืบมาจนถึงทุกวันนี้ครับ พอมาถึงสมัยประวัติศาสตร์ก็กล่าวว่า สมัยก่อนลพบุรีเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ มีฝูงลิงอาศัยอยู่มากครับ เมื่อผู้คนบุกเบิกเป็นที่อยู่อาศัยและทำที่ทำกิน ป่าที่มีอาหารของลิงก็น้อยลงทุกที แต่คนที่มาอยู่ก็ไปเคารพกราบไหว้ศาลพระการที่สร้างมาตั้งแต่สมัยขอม ลิงก็เลยไปอาศัยของเซ่นไหว้เป็นอาหาร ส่วนคนก็พอใจถือว่าลิงเป็นลูกศิษย์เจ้าพ่อ ทั้งยังนำอาหารมาฝากลิงด้วย ลิงกับคนก็เลยอยู่ร่วมกันได้ตลอดมาครับ ยังมีเรื่องแปลกที่น่าสนใจอีกอย่าง คือภูมิประเทศของเมืองลพบุรี ทั้งภูเขาถ้ำและหนองบึง ล้วนมีตำนานเกี่ยวข้องกับเรื่องรามเกียรติ์ทั้งนั้นครับ อย่างภูเขาทับควายในอำเภอโคกสำโรง ซึ่งพื้นดิน